แวะซื้อของฝากไปฝากอ้ายต้อมจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่เส้นย่างตลาด
ซื้อของดีย่างตลาดบ่
ได้บักหลายเลย ใช่แล้ว
ของดีย่างตลาดไปฝากพี่ต้อม
ใช่
จะคืออะไรนั้นไปลุ้นกัน
ยังเป็นหยังจะให้เราเปิดเบิ่งเอามานี่กิมีของมาฝาก
ไม่หยังคือไม่หยัง
มาดูก่อน
คือไม่หยัง
มาดู
นี่เขาฝากพี่
เปิดทะเล
ไม่หยัง
ก็เอามาเปิดเบิ่ง
ที่ส่งเข้มเข้มเลย ไม่หยัง
เปิด
ซื้อหยังมาฝากกูเนาะกูจะกินหมดเนาะปีนี้ห้ามเอ้ยเนาะห้าปีมาแล้วกูสิหมดกว่าโอ้ยเปิดเลยบ่
เปิดเลยจ้า
เหลืองหัว
ดีใจแห้งเหรอ
เปิดยากเลย
ก้มหน้าก้มตาสงสัยดีใจไอ้ได้ของฝาก
อย่างว่าแกะยากเนี่ย
ดูพ่อได้อะไรมาน้องกาย
คือแกะยากแท้เหรอ
ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว ถึงทางนี้วะไปเลยนะ
ซื้อเกลือมาฝากกูซื้อแล้วแซ่บก็ไม่ได้ซื้อแล้วซื้อน่ากินมันดีมันซื้อเลยกูกินข้าวกับเกลือยาเมื่อแล้วกูข้าวต้มบักเสียนกูกินข้าวกับเกลือบ่ดิอู้แต่ละคนสูนี่เนาะมันต้องขี่ยอดขี่ไรห้านักซื้อสอง ต้มเทียน
กับนักเข้มบ่
วันนี้ซื้อเกลือมาให้กูคักคักวันสมบักเสียนอีกวันนี้
ดีแล้วจะมาลำบากกูหากับเขา
บ่เก็บน่ะซื้อของตามฤดูกาลไอ้เข้าใจบ่
ไม่ได้ไหน
แกเห็นไอ้เอาเขาขึ้นเล่าหั่นเด้ก็มาจีบ
เอาแลกเกลือได้
ถึงใจ